เร็วเร็วเร็วเข้ามา
Teacher เป้มี
ข้อถูก
ล้อ วงล้อพาสนุกโอ้ วงล้อมหัศจรรย์โอ้เรียกว่าวงล้ออะไรดี
ครูก็จะเล่นเกม
วงล้ออะไรดีนะ วงล้อ happy วงล้อไม้ยมกละกันเนาะวงล้อไม้ยมก
โอ้
วงล้อมคำตอบไม้ยมก
Teacher เป้ยังไม่หมุน Teacher เป้ยังไม่หมุน Teacher Poopae ขอ ให้เด็กๆนั่งตัวตรง คนแรกจะเป็นใคร นั่งตัวตรง
เอ้ยเหมือนกับขนมมือเลยอ่ะ
ไปทำตามคำสั่งได้ถูกต้องอ่ะปิดไมค์ก่อนค่ะ เด็กๆค่ะเด็กๆปิดไมค์ก่อนลูก เด็กๆปิดไมค์ก่อนค่ะ น้องนางนวลฟังค่ะ ตาดูหูฟังตาดูหูฟังตาดูหูฟังนกนางนวลเกาะกิ่งมะนาว นอนหนาว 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 นอนนิ่ง นอนนิ่ง ว้ายมีคนทำผิดด้วย มีคนทำถูกหลายคนเอาใหม่ เอาใหม่ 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 นกนางนวล มัสแตง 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 นกนางนวล มัสแตง มัสแตง นกนางนวลทำยังไง ทำนกนางนวล นกนางนวล เกาะกิ่งมะนาว เกาะกิ่งมะนาว นอนหนาว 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 นอนนิ่ง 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 <laughs> นอนนิ่งมีคนทำนอนหนาวด้วยอ่ะ Teacher เป้เห็นแล้วศิระ Teacher เป้เห็นศิระมีความตั้งใจทำมากเลยศิระจ๋าศิระเปิดไมค์ศิระจะเป็นผู้โชคดีคนแรกศิระเปิดไมค์ลูกศิระขาฟังดีๆ Teacher เป้จะหมุนวงล้อนี้แล้วให้ศิระตอบคำถาม Teacher เป้ว่า ถ้าแบบคำถามได้ข้อไหนศิระตอบ Teacher เป้นะคะ หมุนเริ่ม ปรบมือไปเลยค่ะ ศิระค่ะศิระเปิดไมค์ศิระ
ไปมามา
ไปไมยมก
ไปไปมามา
อ่านว่าอะไรลูก
ไปไปมามาไปไปมามา
เยี่ยมยอดเยี่ยมสุดยอดเอาไปเลย1,000คะแนนศิระปิดไมค์ศิระปิดไมค์ศิระเอ๊ะศิระเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดไมค์ศิระขาศิระศิระเลือกเพื่อนคนต่อไปเป็นผู้โชคดีศิระจะเลือกใครพูดเร็วๆเลยใครเอ่ยใครเอ่ยเร็ว เรียกชื่อเพื่อนหนึ่งคน อ้าวคุณต้าคุณต้าเตรียมตัวตอบ คุณต้าเตรียมตัวตอบ คุณต้าเตรียมตัวคุณต้าอยู่ไหน คุณต้าเปิดไมค์แล้วคุณต้าเต้น เต้นเพลงนี้ให้เชอเป้ คุณต้าเต้น ต้า โอ้มาแล้วคำถามต่างไม้ยมกคำนี้อ่านว่าอะไรคะคุณต้า
ต่างต่าง
ต่างสุดยอด เอาไป1,000คะแนน คุณต้าเรียกชื่อเพื่อนหนึ่งคน คุณต้าเรียกชื่อเพื่อนอีกหนึ่งคน
พีช
พีช พีชเอาเพื่อนผู้หญิงบ้างก็ได้ พีชมา พีชเปิดไมค์เตรียมตัวพีชพีชอยู่ไหน พีชเปิดไมค์ครับ โอเค พีชเตรียมตัวเต้น พีชไม่เต้น Teacher Poopae ไม่ให้ตอบนะ เตรียมตัว เฮ้เฮ้
ตลก
มาแล้วมาแล้ว พีชครับคำนี้ทุกไม้ยมกวันอ่านว่า
ทุกทุกวันครับ
สุดยอด1,000คะแนนพีชเลือกเพื่อนมาหนึ่งคนเป็นผู้หญิง เลือกเพื่อนมาหนึ่งคนเป็นผู้หญิง คิดนานจังเลยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
พิงพิงแล้วกัน
พิงพิงอ่ะพิงพิงมาเลยพิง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 ขาโชว์ตัวหน่อยลูก มาค่ะพิงพิงโอเค พิงพิงเตรียมตัวเต้น พิงพิงเต้น
ไปกดมาแล้วค่ะ
โอ้มาแล้วค่ะคำถามนี้ร้องเจี๊ยบไม้ยมก อ่านว่าอะไรคะ
ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
สุดยอด1,000คะแนนเอาไปเลย พิงพิงเลือกเพื่อนผู้ชายมาหนึ่งคน เลือกเพื่อนผู้ชายมาหนึ่งคนห้ามเอาคนที่ตอบแล้วก้อนเอาก้อนก้อนอยู่ไหนก้อนก้อนเปิดไมค์ครับก้อนก้อนเปิดไมค์มาเลย อยู่นี่ครับ โอเคก้อนเตรียมตัวเต้น ไม่เต้นไม่ให้ตอบนะ ไม่ให้คะแนนด้วยนะมาแล้วมาแล้วเยี่ยมสุดยอดโอ้โห แต่ละวันไม้ยมก แต่ละวันไม้ยมก อ่านว่าอะไรลูก อ่านว่า
แต่ละวันแต่ละวัน
สุดยอด1,000คะแนนเอาไปเลยก่อนเลือกเพื่อนผู้หญิงมาหนึ่งคนก่อนเลือกเพื่อนผู้หญิงมาหนึ่งคน ใครก็ได้ลูก ใครก็ได้
นิชา
นิชา นิชา นิชาอยู่ไหนนิชา นิชาจ๋า นิชาส่งเสียงหน่อยเปิดไมค์หน่อยค่ะ อยู่นี่ค่ะ I am here โอเค นิชาเต้นให้ชอบไปดูหนึ่งเพลง นิชาเร็วเต้นให้มันมีชีวิตชีวาหน่อยลูก โอเค นิชาคะวันหนึ่งไม้ยมก อ่านว่าอะไรคะวันหนึ่งไม้ยมก
วันหนึ่งวันหนึ่ง
วันหนึ่งวันหนึ่งสุดยอด1,000คะแนน นิชาเลือกเพื่อนผู้ชายหนึ่งคน เลือกเพื่อนผู้ชายหนึ่งคน
มาสแตง
มาสแตงมาสแตงมา มาสแตงมาแตงมายัง มัส แตงอยู่ไหน
นี่
มัสแตงโอเคมัสแตงลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ไม่เต้นไม่ให้ตอบไม่มีคะแนนนะลุกขึ้น เตรียมตัว มัสแตง โอ้โห เต้นได้แค่นี้เองเหรอ อ้าวตอบทุกไม้ยมกวัน อ่านว่า อ่านว่า
ทุกวัน
เอาดังๆไม่ได้ยินเลย
ทุกทุกวัน
ทุกทุกวันสุดยอดเอาไป1,000คะแนนมาแตงเลือกเพื่อนผู้หญิงหนึ่งคน เลือกเพื่อนผู้หญิงหนึ่งคนเรียกชื่อ เรียกชื่อ ใครเอ่ย
นิชา
นิชาไปแล้วใครนะ
นิชา
นิชาไปแล้วลูก นิชาไปแล้ว รู้จักนิชาคนเดียวเองเหรอในห้อง เพื่อนผู้หญิง เพื่อนผู้หญิง
ฟินฟิน
ฟินฟินเอาฟิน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 เปิดไมค์ฟินฟินเปิดไมค์
เขาตอบแล้วเขาตอบแล้วเขาตอบแล้ว
ค่ะ
ฟินเตรียมตัวยืน ยืน ยืนเลยเต้นให้ชอบไปดูหนึ่งเพลง ใครไม่เต้น ไม่มีคะแนน สุดยอด เยี่ยม โอ้โห มาแล้วคำถามนี้ เล็ก น้อย ไม้ยมก เล็ก เล็ก ไม้ยมก น้อย ไม้ยมก อ่านว่า อ่านว่า
เล็กๆน้อยๆค่ะ
เอาไป1,000คะแนน เรียกเพื่อนผู้ชายหนึ่งคนเหลืออีกสองคน มาเลย มาเลย
แม็ก
อะไรนะคะ แม็ก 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 แม็กมา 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 แม็ก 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 อยู่ไหนเอ่ย แม็กเปิดไมค์โอเค แม็ก ยืนขึ้น ยืนขึ้น Teacher Poopae อยากเห็นท่าเต้นของแม็ก เตรียมตัว เตรียมตัว สุดยอดเลยท่าเต้น Teacher Poopae ขอซื้อ ขอซื้อ แม่ครับ ไฟไหม้ไม้ยมก อ่านว่า
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้ไฟไหม้สุดยอด1,000คะแนนเอาไปเลย สุดท้ายผู้โชคดีเป็นผู้หญิงแม็กครับ แม็กเรียกชื่อใครเอ่ย เพื่อนผู้หญิงลูก
โมไนครับ
โมนายโมนาย โมนายผู้โชคดีคนสุดท้าย โมนายจ๋า จ๋า โมนายได้ยินเสียง Teacher Poopae ไหมคะ โมนายเปิดไมค์หน่อย โมนายไหมยังเอ่ย
มาแล้วค่ะ
โอเค โมนายเตรียมตัวเต้นหนึ่งสองสาม
ว่าดู
เร็ว
สี่
เจ้า
ดาวเสือ
เต้นสิลูก โโห
มีคนเต้น
โมนายเป็นผู้โชคดี เพราะว่าโมนาย เป็นคำตอบสุดท้าย เป็นคำถามสุดท้ายโมนายจ๋าตอบให้เชอเป้ค่ะ พูดเบาไม้ยมก อ่านว่า
พูดเบาเบา
สุดยอดเอาไป1,000 คะแนน โอ้โห ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยยอดเยี่ยมเลย ตบมือดังๆตบมือดังๆโอเค
จะตอบไหน
ยอดเยี่ยมเลย เด็กๆคะ เด็กยอดเยี่ยมน่ารักทุกคนเลยนะคะ เด็กๆวันนี้เด็กๆสุดยอดมากเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ
อะไรนะ
สนุกไหมคะ
สนุกสุดๆ
เอาเปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์
สนุกมากเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
สนุ ก
เปิดไมค์เลยลูกเปิดไมค์
สนุกแต่ว่าสนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอบหน้า Teacher Poopae จะมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นอีก ดีไหมคะ
แม่ค่ะตอนแรกหนูตอบไปแล้วแล้วหนูเลือกไม่เต็งทำไมไม่เต็งต้องเลือกหนูอื่นล่ะคะ
โอเค โอเคค่ะ เด็กๆคะวันนี้เด็ก Teacher Poopae ขอบคุณเด็ก ๆ มาก ๆ เลยที่เด็ก ๆ ตั้งใจเรียนนะคะ โอเค หมดเวลาพอดีเลย เดี๋ยวเด็กๆจะต้องไปเรียนของเหล่าซือต่อแล้วนะคะ ให้เด็กๆพักก่อน10 นาทีเนาะให้เด็กๆพักก่อน10 นาทีนะคะ
ไม่ได้เตรียมหนังสือมาเลย
ดื่มน้ำแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้เราลากันเพียงแค่นี้ โอเคไหมคะ เด็กๆรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ คิดถึงนะคะรักนะคะ
ต่อไปภาษาจีน
จุ๊บจุ๊บค่ะ บ๊ายบายค่ะลูก
บายบายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งมีใครมาสาย
ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะ
บ๊าย
กันนะ
คะที่นั่งเป็นกำลังใจให้นะคะ
บาย
ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย ที่เป็นกำลังใจให้ Teacher Poopae กับเด็กๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ
มาสายกันนะทุกคน
บ๊ายบายค่ะลูกบ๊ายบาย
กินแล้ว ลาก่อนนะ แบ